ผมชื่อวรวุฒิกันศรีเวียงชื่อเล่นก็ชื่อการส่วนใหญ่ก็พื้นที่ก็ปลูกยางพาราเป็นหลักพื้นที่ทั้งหมดมันก็ประมาณแปดร้อยแต่ปลูกยางพารานี่ก็มันกระจายนะแต่อาจเป็นจำนวนต้นก็ประมาณสองหมื่น สองหมื่นห้าพันกว่าต้นถึงสามหมื่นประมาณก็ ก็จากการ วัดค่าของดินเป็นหลักเนาะก็คือดินมันเป็นกรดอยู่แล้วนะก็ถ้ายิ่งใจใจปุ๋ยเคมีไปก็มันจะเป็นกรดขึ้นเรื่อยๆนะก็เลยต้องหันมาใจอินทรีย์เคมีมันจะดีกว่านะปุ๋ยเคมีนะผมเคยลองใส่ปุ๋ยเคมีไปนะมีอยู่ปีหนึ่งก็น้ำยางไม่ค่อยไม่ค่อยดีเหมือนกับไอ้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนี่ของซากุระใจปีละหนึ่งกิโลต่อต้นแต่ละรอบก็ใจรอบละครึ่งกิโลปีละสองรอบปุ๋ยอินทรีย์เคมีของซากุระหมดเลยอยู่แล้วดินก็ดีน้ำยางก็ดีดีกว่าใจปุ๋ยเคมีตรงๆที่เคยใจสลับมาใจอยู่ปีนึงดีกว่าน้ำยางนี่หนักกว่า ต้นใบยังมีเห็นนั่นแหละมัน มันก็ดีนะ